รวมสุดยอดคำสอน ของท่านพ่อเฟื่อง โชติโก ก่อนที่จะพูดอะไร ให้ถามตัวเองว่าที่จะพูดนี้ จำเป็นหรือเปล่า ถ้าไม่จำเป็น ก็อย่าพูด นี่เป็นขั้นตอนของการอบรมใจ เพราะถ้าเราควบคุมปากไม่ได้ เราจะควบคุมใจได้อย่างไร เขาภาวนาเพื่อให้ละ ไม่ใช่ภาวนาเพื่อให้เอา ไปกี่วัดกี่วัด รวมแล้วก็วัดเดียวนั่นแหละ คือวัดตัวเรา คนเราต้องบ้าภาวนา จึงจะภาวนาได้ดี เวลาภาวนาอย่าไปกลัวว่า ภาวนาแล้วจะเป็นนั่นเป็นนี่ เพราะเป็นของแก้กันได้ ให้กลัวอย่างเดียวว่า จะภาวนาไม่เป็น ให้ภาวนา อย่ามัวแต่ง่วงนอน นอนกันมาไม่รู้กี่ชาติแล้ว ไม่รู้จักอิ่มสักที มัวแต่เป็นผู้ประมาท ไม่รู้จักมนุษย์สมบัติเอาไว้ ระวังจะเหลือไม่เท่าเก่า สักวันหนึ่ง ความตายจะมาถึงเรา มาบีบบังคับให้เรา ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้น เราต้องหัดปล่อยวางล่วงหน้า ให้มันเคย ไม่อย่างนั้น พอถึงเวลาไปจะลำบาก เมื่อคิดที่พุทโธแล้ว ไม่ต้องลังเลว่า จะนั่งไม่ได้ดี ถ้าตั้งใจจริงแล้ว มันต้องได้ สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว เป็นมารผจญ เขาเล่นละครอะไรอะไร เราก็ไปดู ไม่ใช่ว่าไปเล่นกับเขาด้วย คนอื่นเขาด่าเรา เขาก็ลืมไป แต่เราไปเก็บมาคิด เหมือนเขาคายเศษอาหารทิ้งไปแล้ว เราไปเก็บมากิน แล้วจะว่าใครโง่ เวลาเราทำงานอะไรอยู่ ถ้าเราสังเกตว่า ใจเราเสีย ก็ให้หยุดทันที แล้วกลับมาดูที่ใจของตนเอง เราต้องรักษาใจของเราไว้ เป็นงานอันดับแรก ปฏิบัติยังไม่เข้าขั้น แล้วอย่าไปเที่ยวสอนเขา มันมีโทษนะ ที่จริงไปถูกเขาเผยแพร่มากกว่า สอนไปสอนมา กลายเป็นปฏิกูลน่ากิน อสุภะน่ากอด ของดีจริง ไม่ต้องโฆษณา คนชอบขายความดีของตนเอง ที่จริง ขายความโง่ของตัวเองมากกว่า คมให้มีในฝัก ให้ถึงเวลาที่จะต้องใช้จริงๆ จึงค่อยชักออกมา จะได้ไม่เสียคม มันไม่มีใครเจ็บ มันไม่มีใครตาย นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ มันมีอยู่แล้วทุกคน เหมือนเราคว่ำมืออยู่ เราก็หงายมือเสีย แต่ผู้ที่มีปัญญาเท่านั้น ที่จะทำได้ ถ้าโง่ก็ไม่เห็น ก็ไม่ได้ ไม่พ้นเกิด ไม่พ้นตาย คนเราเวลานั่งภาวนา กว่าใจจะสงบได้ ก็ต้องใช้เวลานาน แต่พอจะออกจากที่นั่ง ก็ทิ้งเลย อย่างนี้เรียกว่า เวลาขึ้นบ้าน ก็ขึ้นบันได เวลาลง ก็กระโดดลงหน้าต่าง ต้องมันมีสติ มันพิจารณาร่างกาย จนเป็นกระดูกร่วงลงไปกอง แล้วเผาให้เกลี้ยงไปเลย ถามตัวเองสิ มีตัวตนไหม อะไรทำให้ทุกข์ ทำให้เจ็บปวด มีตัวเราไหม ดูให้ถึงแก่นแท้ของธรรมชาติ พิจารณาไปจนไม่มีอะไรของเราสักอย่าง พระธรรมถามว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ แล้วเราจะตอบท่านว่ายังไง เราเกิดมานับอสงไขยไม่ถ้วน ถ้าจะเอากระดูกที่เราเคยตายเกิดมากองไว้ ก็จะโตกว่าเขาพระสุเมรุ น้ำในแม่น้ำมหาสมุทรน้อยใหญ่ทั้งหลายน่ะ ก็ยังน้อยกว่าน้ำตาที่เคยหลั่งริน เพราะความทุกข์ทั้งหลายเสียอีก อะไรอะไรก็ขึ้นอยู่กับความสังเกตของเรา ถ้าความสังเกตของเรายังหยาบหยาบ เราจะได้แต่ของหยาบหยาบ การภาวนาของเราก็จะไม่มีทางเจริญก้าวหน้าไปได้ ผู้รู้แล้วจะไม่ทุกข์ ผู้ไม่รู้เท่านั้นเป็นทุกข์ ทุกข์มันก็มีอยู่กับทุกคน ไม่มีใครไม่มีหรอก ตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่ ทุกข์ก็ต้องมี แต่ถ้าเรารู้แล้ว เราจะอยู่อย่างสบาย ผู้มีปัญญาเมื่อเห็นเช่นนี้ ย่อมเกิดความสลดสังเวชในภพชาติ ไม่ยินดีในการเกิด มีจิตมุ่งตรงต่อนิพพานอย่างเดียว คนทั้งหลาย เขาก็อยู่กับทุกข์ ทุกข์ทั้งนั้น แต่ไม่รู้จักทุกข์ จึงพ้นจากทุกข์ไม่ได้ มัวแต่ตัดรากถอนโคน ระวังลูกมัน จะหล่นลงมางอกอีก ใครจะคิดจะปรุงอะไร ก็ปรุงได้ แต่อย่าหลง การกำหนดทุกข์ ก็ต้องเอาให้ละเอียด ต้องเอาถึงขนาดแค่ลืมตาปุ๊บ รู้มากระทบ ก็รู้ว่าทุกข์แล้ว นิพพานนั้น เป็นเรื่องละเอียด ต้องใช้ปัญญาเอามากๆ ไม่ใช่ของจะถึงด้วยแรงอยาก ถ้าเป็นของที่จะถึงด้วยแรงอยาก พวกเรา คงจะตรัสรู้กันหมดแล้วทั้งโลก เมื่อรู้แล้ว ก็ให้อยู่เหนือรู้ อย่าทำแต่ถูกใจ ต้องทำให้ถึงใจ ผู้มีปัญญา ย่อมใช้อะไรอะไรให้เป็นประโยชน์ได้ทั้งนั้น จิต เปรียบเหมือนพระราชา อารมณ์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนเสนา เราอย่าเป็นพระราชาที่หูเบา ใจเรา จะคิดจะปรุงอะไรก็ปรุงได้ แต่อย่าหลง การภาวนาของเรา ต้องมีปิติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ไม่อย่างนั้น ทำไปทำไป มันจะแห้งเหี่ยว จิตเห็นจิตตามความเป็นจริง เขาก็วางของเขาเอง อยู่บนที่สูงแล้ว ก็สามารถมองเห็นอะไรอะไรได้หมด ถึงความเห็นของเราจะถูก แต่ถ้าเรายึดเข้าไว้ มันก็ผิด คนเรา ถ้าทำดีแล้ว ติดดีก็ไปไม่รอด เมื่อใจยังมีติดภพชาติ ยังมีอยู่ ทำดีให้มันถูกตัวดี อย่าให้มันดีแต่กิริยา การภาวนา ก็คือการฝึกตาย เพื่อเราจะได้ตายเป็น ธรรมะ เราอ่านมามากแล้ว ฟังมามากแล้ว เราก็ว่าเราเข้าใจ แต่มันถึงใจดีจริงหรือยัง การภาวนาต้องทิ้งเป็นขั้นๆ เหมือนเขายิงจรวดในอากาศ พอพ้นจากโลกแล้ว กระสวยอวกาศ ก็ต้องทิ้งยานแม่ จึงจะไปถึงโลกพระจันทร์ได้ ของจริงจึงอยู่กับเรา ถ้าเราทำจริง เราจะได้ของจริง ถ้าเราทำไม่จริง เราจะได้แต่ของปลอม เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ต้องไปอัศจรรย์ใครทั้งนั้น ว่าเขาดีวิเศษวิโสแค่ไหน จะทำอะไรก็ต้องมีหลัก ท่านผู้รู้ทั้งหลาย เราไม่ต้องไปเที่ยวกราบท่านหรอก เป็นการลำบากเปล่าๆทั้งสองฝ่าย ให้กราบท่านในใจดีกว่า เรากราบท่านในใจนั่นแหละ เราถึงท่านแล้ว ของจริงขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเราทำจริง เราจะได้ของจริง ถ้าเราทำไม่จริง เราจะได้แต่ของปลอม ลูกศิษย์คนหนึ่ง เป็นคนช่างถาม สงสัยอะไรก็ถามท่านพ่ออยู่เรื่อย เรื่องภาวนาบ้าง ปัญหาชีวิตบ้าง บางครั้งท่านก็ตอบดีๆ บางครั้งท่านก็ย้อนถามว่า ทำไมจะต้องให้มีคนป้อนให้ถึงปากอยู่ตลอดเวลา ให้คิดเอาเองบ้างสิ ท่านพ่อเคยปรารภเรื่องคนที่ต้องให้ครูบาอาจารย์แก้ปัญหาในชีวิตทุกอย่าง ว่าเหมือนลูกหมา พอมีขี้ติดตูดอยู่นิดหนึ่ง ก็ต้องรีบวิ่งไปหาแม่ ไม่รู้จักล้างตัวเองบ้าง อย่างนี้เรียกว่า ลูกแง่เลี้ยงไม่โตสักที คนติดครูบาอาจารย์ก็เหมือนแมลงหวี่มาตอม ไล่เท่าไรเท่าไรก็ไม่ยอมไป